สวัสดีค่ะ นี่คือหมามุ่ยนะคะ หรือว่าตำแยค่ะ เป็นพืชเถานะคะ เป็นไม้ล้มลุกฤดูเดียวค่ะ มีเถาเลื้อยนะคะ ยาวประมาณ 2-10 เมตรค่ะ ดอกจะมีสีม่วงคล้ำนะคะ ผลเป็นฝักโค้งสีน้ำตาลอมเหลืองค่ะ ขนจะแข็งแล้วก็สั้นนะคะ พอฝักแห้งนะคะ ขนก็จะหลุดร่วงนะคะ แล้วก็ปลิวไปตามลมค่ะ เมื่อโดนผิวหนังนะคะ จะทำให้รู้สึกคัน แล้วก็ปวดแสบปวดร้อนมากๆเลยนะคะ เมล็ดจะมี 4-7 เมล็ดค่ะ มีสีดำนะคะ พบได้ตามชายป่านะคะ ป่าไผ่ค่ะ ป่าโล่งนะคะ ป่าเต็งรังค่ะ ป่าเบญจพรรณนะคะ จะออกดอกนะคะ แล้วก็ติดผลช่วงพฤศจิกายน ถึงเดือนมกราคมค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะเข้าป่านะคะ หรือว่าตามชายทุ่งค่ะ เจอผลแบบนี้นะคะ ต้องระวังให้มากๆนะคะ โดยเฉพาะเด็กค่ะ เพราะว่าถ้าถูกผิวหนังนะคะ จะคันคายปวดแสบปวดร้อนมากๆเลยค่ะ ถ้าถูกผิวหนังนะคะ เรานะคะใช้เทียนไขนะคะลนไฟให้อ่อนตัวค่ะ หรือว่าข้าวเหนียวนะคะ จนเนื้อข้าวเหนียวกลืนกันค่ะ แล้วนำมาคลึงบริเวณที่สัมผัสขนหลายๆครั้งนะคะ เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในเขตโซนร้อนนะคะ ในทวีปแอฟริกาและเอเชียค่ะ ในเอเชียนะคะพบหมามุ่ยนะคะ ที่อินเดียนะคะ ไทย จีน พม่า ลาว กัมพูชา และประเทศอื่นๆค่ะ โดยจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ